เรียนคุณครูประจำวิชาคุณครูถาปกรณ์ฤทธิ์มหา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิดาภาแสงมนตรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภปกรณ์ลาวิน พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง เป็นตัวแทนการบรรยายของกลุ่ม ห้า วันนี้จะมาบรรยายเรื่องแผนที่ธรณีภูเวียง จังหวัดขอนแก่น และบรรยายโครงสร้างชั้นหิน
ภูเวียงเกิดขึ้นในมหายุคมีโซโซอิก มีลักษณะโครงสร้างทางธรณีเป็นหินในยุคโคราช ประกอบด้วยชั้นหิน เจ เค พี ดับเบิลยู คือหมวดหินเขาพระวิหาร เป็นชั้นหินที่มีอายุน้อยที่สุด อยู่ชั้นบนสุดของโครงสร้างภูเวียง พบที่ระดับความสูงตั้งแต่ สามร้อยถึงหกร้อย เมตร ชั้นถัดไปชั้น เค เอส เค หมวดหินเสาขัว พบในระดับความสูง สามร้อย เมตร ชั้นถัดไปคือ เค พี พี หมวดหินภูพาน พบระดับความสูง สามร้อย เมตร
ชั้นถัดไป เค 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 คือหินตะกอนทรายทะเล กรวดน้ำพา พบในส่วนความสูง สามร้อย เมตร และชั้นสุดท้ายคือ คิว เอ คือหมวดหินโคกกรวด พบในระดับความสูง สามร้อย เมตร พวกเราขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ